คราวนี้ มาถึงคลิปที่ผมจะ ประกาศชื่อบุคคลที่จะมาร่วมขับเคลื่อน มาเป็นทีมมาเป็นประธานของทีม10 ทีม ในยุคร.10ที่จะต้องมี10 ทีมเพื่อ ติดตั้งประเทศไทยใหม่ ด้วยมาตรฐานใหม่4 ปีหลังเนี่ยเพื่อทำการเมืองโลกนะ ท่านทั้ง10เนี่ยที่ผม ขึ้นชื่อไว้เนี่ย ผมไม่รู้จักเขานะครับเขาไม่รู้จักผมผมก็ไม่รู้จักเขา ต่างคนต่างไม่รู้จักกันแต่ทุกคนมีหัวจิตหัวใจ อันเดียวกันแนวทางเดียวกันที่จะสร้างยกระดับอัปเกรดประเทศแล้วก็อัปเกรดประชาชน นะครับแล้วก็ทำไว้เพื่อลูกหลานนะ ฮะตรงนี้แหละครับ จึงได้ เชิญมา เป็นชื่อที่เรียกว่าเป็นตุ๊กตาแล้วกันเป็นชื่อตุ๊กตานะว่ามีตัวตนคนนะที่สามารถมาร่วมได้ แต่ว่าเขาจะมาหรือไม่มาเป็นเรื่องของเขานะ แต่ว่าผมเห็นในสื่อ ในสายตาที่ผ่านสายตาผมอะบังเอิญผมได้เห็นได้เจอ ได้ดูก็รู้ว่าคนนี้มีหัวจิตหัวใจ แนวทางที่จะยกระดับอัปเกรดประเทศนะสร้างความมั่งคั่งให้กับประชาชนสามารถมาเป็นทีมเลยมาเป็นทีม10 ทีมนี้แล้ว10 ทีมเนี่ยแต่ละคนเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีนะครับเทียบเท่านายกรัฐมนตรีเลยเพราะมีอำนาจ3ดุลไง แล้วดูแลแค่4กระทรวงง่ายมากเลยดูแลแค่4กระทรวงไม่เหมือนนายกมีอยู่คนเดียวดูแลมันเต็มไปหมด แต่นี่ท่าน มีอำนาจ3ดุลมีอำนาจมากกว่านายกนายกเศรษฐามีอำนาจดุลเดียวนะฮะแต่ท่านมีอำนาจ3ดุลชื่อที่ผมจะประกาศเนี่ยท่านมีอำนาจ3ดุลนะครับ ท่านยิ่งใหญ่กว่านายกเศรษฐานะครับแล้วดูแลแค่4กระทรวงนั่นเองง่ายสบาย ทำไมจะเป็นเช่นนี้ก็เพื่อให้ท่านทำงานมีประสิทธิภาพไงประสิทธิภาพเต็มที่เลยนะไม่ใช่แบบสร้างภาพแม้นายกคนเดียวดูมันทุกกระทรวงเนี่ยมันเขียนกฎหมายเขียนรัฐธรรมนูญเขียนหลักการผิดสร้างภาพ ในโลกความจริงเป็นไปไม่ได้ และในโลกความจริงไอ้คนที่ไม่รับการช่วยเหลือก็รออยู่นั่นแหละเมื่อไหร่นายกจะมองเห็นเมื่อไหร่นายกจะนะ มันแก้ปัญหาไม่ทั่วถึงมันหมดยุคมันหมดประสิทธิภาพประสิทธิภาพมันต่ำเข้าใจนะ ของใหม่มันต้องดีกว่าของเก่าแล้วเป็นเวอร์ชั่นใหม่เป็นเรื่องปกตินะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องทำงานหนักนะท่านที่มีชื่อที่ผมจะประกาศเนี่ยท่านดูแลแค่4กระทรวงนั่นเองนะ แล้ว4กระทรวงนี้ท่าน รู้จักใครท่านก็ไปเชิญมารู้จักใครไปเชิญมามาดูอี4กระทรวงเนี่ยนะ ทีนี้ไอ้4อันแรกเนี่ย เสียแรกยังไม่มีกระทรวงยังไม่กำหนดนะยังไม่กำหนดแต่เสียหลังนี่มีกำหนดอยู่แล้ว มีกำหนดอยู่แล้วนะ เสียแรกยังไม่กำหนดนะฮะ ห้าแรกยังไม่กำหนดนะห้าแรกเนี่ยยังไม่กำหนด จะกำหนดตัวเมื่อ รู้ตัวบุคคลนะรู้ตัวบุคคลแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเลือกกันไปคุยกันอีกทีเลยว่าจะ ดูแลกระทรวงไหนนะแต่อีก5กระทรวงหลังนั้นมีกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเป็นไปตามนั้นนะเป็นแบบนี้นะฮะ เอาละรายชื่อต่อไปนี้ผมจะเอ่ยชื่อนะครับ เอ่ยชื่อแล้วประชาชนไม่ต้องร้องยีนะไม่ต้องร้องยี <laughs> เขาจะมาไม่มาก็เป็นเรื่องของเขาแต่ว่าเป็นชื่อ ตุ๊กตาตั้งไว้ก่อนตามก่อนว่ามีคนแบบนี้นะมาร่วมได้คนแนวเนี้ยมาร่วมได้ ท่านที่มีชื่อจะมาไม่มาก็เป็นเรื่องของท่านนะ <laughs> แล้วมานะท่านได้ตำแหน่งเป็นเท่ากับนายกรัฐมนตรีเพราะมีอำนาจ3ดุล แล้วค่าตัว 1,000 ล้าน 1,000 ล้านนะครับ ไม่ต้องไปโกงไปกินหรอกครับ 1,000 ล้านที่นี่ให้นี่บอกกันตรงๆเลย นะ แต่ว่าเงินมาจากไหนเงินเนี่ยมันมีเดี๋ยวท่านไปดูเรื่องของเงินท่านจะเห็นว่าเงินมหาศาลมากมายเลย นะเพราะฉะนั้นคุ้ม เหมาะสมที่จะได้ 1,000 ล้านตำแหน่งนี้นะ มาไม่มาก็แล้วแต่ท่านนะ เพราะผมไม่รู้จักนะผมไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้จักผมหรอกครับ เพียงแต่ผมเห็นผ่านแล้วคิดว่า ก็เชิญมาได้มาแล้วกันนะเอานะ ขออนุญาตหยิบดูหน่อย หนึ่ง ผมจะแบ่งนี้นะผู้หญิง5ผู้ชาย5นะใน10ทีมเนี่ยคนแรกเลยให้เกียรติผู้หญิงเป็น Lady First ก่อน หนึ่งดร.มาริกานะ ดร.มาริกาที่พูด ให้ชาวบ้านฟังภาษาชาวบ้านพูดกันเองพูดแบบง่ายๆฟังเข้าใจแล้วเวลาฟังดร.มาริกาจะฉลาดขึ้นเลยนะ ผมเลยเชิญมาเป็น ประธานคนแรกเลยดร.มาริกา คุณดร.มาริกาก็จะไปหาพรรคพวกเขาเองอ่ะ เช่นเจ๊ปองเนี้ยกับเป็นพวกเขาใครก็ได้แล้วแต่นะ ต่อมาคนที่สองเป็นคุณจริพรจารุกรสกุลเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาด้าน นิคมอุตสาหกรรมเพราะเราต้องสร้างเมืองถึงประเทศไทย30กว่าเมืองและต่างประเทศอีกนะ ก็เชิญมานะครับส่วนคุณสุปจีก็เกี่ยวกับองค์กรเกี่ยวกับบุคคลต้องอัปเดตยกระดับปรับหน่วยงานองค์กรกันใหม่ก็เชิญมาสร้างนะครับ คุณสุปจี สุพรรณธรรมใช่ไหมเกี่ยวกับ ดุสิตธานี ดุสิตธานีมันเป็นของร.6ที่สร้างเมืองดุสิตธานีขึ้นนะ ยังที่นี่ก็จะมาสานต่อประชาธิปไตยของร.5 ร.6 ร.7นั่นแหละวันนั้นก็เชิญคุณสุปจีมาอัปเดตยกระดับคนให้มีมาตรฐานคุณภาพเป็นคนไทย ที่ชาวโลกเขา อะไรเชื่อมั่นศรัทธาไว้วางใจ นะชาวไทยนะ ต่อมาคุณฟ้าใสเป็นนางงาม ไม่เกี่ยวกับการเมือง ของผมไม่ใช่การเมืองนะ <laughs> ก็บอกแล้วงานผมไม่ใช่งานการเมืองคุณฟ้าใสมาเนี่ยมาดูแล4กระทรวงดูแลการท่องเที่ยวดูแลอาหารไทย ดูแลความบันเทิงและดูแลกีฬา นะ ไม่ต้อง เก่งไม่ต้องรู้เรื่องหรอกเพียงแต่ว่ามาศึกษาก็จะเดี๋ยวก็รู้เรื่องเองอ่ะแล้วก็หาทีมเองที่จะมาดูแล ก็คือมีรมต.4 คนอ่ะ พูดง่ายฟ้าใสเป็นนายกรัฐมนตรี มีรมต.4 คนเหมือนกันคุณสุปจีเหมือนกันเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจริพรก็เป็นนายกรัฐมนตรีดร.มาริกาก็เป็นนายกรัฐมนตรี มีรมต.4 คนเพราะดูแล4กระทรวงนั่นเองนะเข้าใจน่าเห็นภาพนะ ต่อมาคุณแพรรี่อันนี้ก็อยู่ในฝ่ายผู้หญิงอันนี้ผู้หญิง5คนรวมแพรรี่ด้วยนะแพรรี่ก็เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ แต่ที่นี่ไม่รังเกียจนะคุณแพรรี่มาดูแลเรื่องใหญ่มากสำคัญมาก ก็คือเรื่อง รัฐพุทธรัฐพุทธเพราะที่นี่คือประเทศพุทธแล้วที่นี่สร้างรัฐพุทธ แล้วระบอบทั้งหมดมันเป็นระบอบการปกครองของพุทธเพราะนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่เป็นคุณแพรรี่เป็นเรียนเก้านี่แหละครับที่ต้องมาจัดการ ไอการปกครองแบบพุทธเพราะที่นี่เป็นการปกครองธรรมาธิปไตยเป็นของพุทธของศาสนาพุทธเพราะนั้นก็ต้องคุณแพรรี่มาดูแลมาเป็นผู้ถือดุลในดุลนะ คือพูดง่ายๆตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับตำแหน่งคุณแพรรี่เนี่ยตำแหน่งสูงสุดเป็นผู้ที่คุม ดร.มาริกาคุมจริพรคุมแต่ว่าอยู่ในฐานะเดียวกันแต่ว่าอยู่ในด้าน ผู้ถือดุลในดุล นะอย่างดร.มาริกาจริพรสุปจีฟ้าใสเป็นผู้ถือดุล แต่นี่ผู้ถือดุลในดุลเป็นอย่างนั้นนะเวลาที่อะไรมันสำคัญยิ่งใหญ่แล้วมันจะต้องอะไรนี้เพราะเป็นประเทศพุทธนะต้องใช้หลักนิติธรรมหลักนิติธรรมก็ต้องมาใช้เนี่ย หลัก ปริญญาเก้านี่แหละครับเอานะ ห้ามลองยี <laughs> นะ ต่อมาฝ่ายชาย5คนก็ได้แก่ธนงขันทองเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินนะครับแล้วก็พิริยะสัมพันธลักษณ์อันนี้คนรุ่นใหม่ ทำเชี่ยวชาญด้านบิตคอย ซึ่งบิตคอยเป็นทองคำชนิดหนึ่งก็เชิญคุณพิริยะสัมพันธลักษณ์มาทำ ทองคำอีกชนิดหนึ่งก็คือทองคำมนุษย์ทองคำวินัยอ่ะประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำอ่ะเป็นทองคำเหมือนกันนะก็ขอเชิญท่านมาลองสวิตช์มาใช้ทางนี้บ้างปรับมาใช้ทางนี้บ้างนะผมเชื่อว่าท่านทำได้ปรับตัวได้ เปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาคุณกรกฎวัฒนศาสตร์ช่วยรื้อล้างประเทศไทยหน่อยนะ แล้วก็ ฝ่าย สื่อมวลชนก็คุณสนธิลิ้มทองกุลเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าให้เกียรติมานะเพราะว่า นะผู้อาวุโสแล้วให้เกียรติในฐานะที่เสียชีวิตไปแล้ว <laughs> ก็ให้มีชีวิตนะ ต่อมาพวกนักการเมืองก็เป็นหมอวรงค์นั่นเองหมอวรงค์เดชกิจวิกรมใช่ไหมละเชิญมาเนี่ยคือผู้ชาย5คน ธนงขันทองพิริยะกรกุบรรณศาสตร์สนธิลิ้มทองกุลวรงค์นะ5คนเนี่ย ค่าตัวคนละ1,000 ล้านเชิญเลยครับเชิญมานะ ทีนี้ต่อมาก็จะมีรมต.อันนี้ก็มารมต.รมต.นี่ โอ้ยมีหลายคนผู้หญิง100ผู้ชาย100อ่ะ ทีนี้ผู้หญิง100ชาย100ผู้หญิงผมไม่รู้จักผู้ชายผมยกตัวอย่างมาสักหน่อยหนึ่งนะ สักหน่อยหนึ่งนะ เช่นดร.รองศาสตราจารย์อัจวิสารวณิชนะฮะ ผู้ว่าธนาคารแห่งชาติก็มาปิติศรีแสงนาม มาร์คพิทบู มาสามารถมังสังอาจารย์สามารถสังอาจารย์จตุรงค์จงภาษา ก้าวนายอามเด็กรุ่นใหม่หนุ่ยพงสุขพี่หลาม จัสไม่โง่ช่องจัดไม่โง่31อีซี่ยุคน ช่องดีบีโซเถา Point of View ช่องเถื่อน สุทธิยานชื่อชัยธรรม กนกลักษณ์วงศกุลนะ วีระ อาจารย์วีระ แล้วก็ศิริชัยยุ่นคุณวิกรมกรมดิษฐ์ หรือดร.กรกสิวัฒน์เกี่ยวกับพลังงานก็เชิญครับ เจ๊ปองก็เชิญครับ ชื่อเหล่านี้เป็นรมต.เป็นรมต.นะครับ ถ้าเผื่อประธานที่ผมเอ่ยชื่อไป10คนไม่เป็นก็รมต.ก็ไปเป็นแทนได้นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้ชื่อนี้เป็นแค่ตัวอย่างเป็นคนตัวอย่างบุคคลตัวอย่าง อย่างมาร์คพิทบูเนี่ยด่าแหลกเลยแต่หลักถูกไงจึงเชิญมา <laughs> จึงเชิญมานะครับหลักถูกแต่อันนั้นเป็นเรื่องทีหลัง ทีนี้ คนที่ไม่มีชื่อนะ100ผู้หญิง100ผู้ชาย100นะ อันนี้ผมยกผู้ชาย100ทีนี้ผู้ชาย100ที่ผมไม่เอ่ยชื่อเนี่ย ก็ผมไม่ได้ผ่านตาไม่รู้จักนะแต่ว่า ผมจะแนะนำไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่ท่านใดนะ ที่ท่านรู้ตัวว่าเฮ้ยงานที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันสำคัญต่อประเทศชาติต่อสังคมต่อบ้านเมือง ท่านรีบมาเลยรีบมาที่นี่ ถ้าท่านอยู่ที่เดิมท่านทำไม่ได้เพราะอะไรโอ้ยเจ้านายข้ามเจ้านายมันก็ไม่ได้ติดเจ้านายเสนอไปก็ไม่ได้ แล้วอย่างเป็นหน่วยงานนี้มันทำไม่ได้แต่ท่านมีองค์ความรู้อ่ะ คนไทยนะมีเป็นคนเก่งคนฉลาดมีเยอะเต็มประเทศแต่ว่าไอ้การเมืองประเทศเรานั้นปิดไม่ให้คนเก่งคนฉลาดมา เพราะไม่ใช่พวกไงแต่ที่นี่เปิดหมดโอเพนที่นี่โอเพนเปิดหมดใครที่มีองค์ความรู้ เป็นคนไทยที่มีองค์ความรู้ฉลาดหลักแหลมรู้ว่าไอ้งานที่ตัวเองทำเนี่ยเฮ้ยมันสำคัญต่อประเทศชาติต่อมนุษยชาติเราควรจะได้ก่อนเราควรจะเป็น อันนี้ท่านรีบมาที่นี่เพื่อท่านจะได้ เงินมากมายมหาศาลที่ไปทำตามที่ท่านอยากจะทำ นะคนไทยเยอะที่รู้เรื่อง อย่างเช่นมีท่านอะไรสมพงษ์อยู่ขั้นหนึ่งอ่ะ เกี่ยวกับแลนบิดอธิบายแลนบิดอ่ะผมได้ฟังเมื่อวานนี้เองอ่ะ นั่นแล้วท่านมาเลยนะครับมาเลยนะครับเพราะของผมทำตะขาบทะเลอยู่แล้วจะทำยังไงกองเรือตะขาบทะเลนี่จะ บุกโลกยังไงนะ เอาข้อมูล มาสัมพันธ์กันมาประสานเพื่อจะหาจุดแข็งของเรา เพื่อ เป็นเจ้าในการขนส่งทั่วโลกนะเป็นแบบนี้ที่นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะ ของผมนี่เป็นแบบ คือคนไทยได้ทุนคนละ10-20 ล้านใช่ไหมเราต้องไปลงทุนต่างประเทศไปลงทุนก็ไปเปิดอุตสาหกรรมต่างประเทศนั่นแหละครับ เป็นเรื่องต่างเราก็ไปทำอุตสาหกรรมเสร็จแล้วเวลาผลิตมานะเราก็ส่งตะขาบทะเลของเรานะ เราก็จะส่งตั้งแต่แพ็คอ่ะเราไม่ใช่ตู้คอนเทนเนอร์เป็นเหล็กเราเป็นตู้แบบใหม่แพ็คแบบใหม่แบบเบาอ่ะเบาแล้วก็ส่งมาที่ตะขาบทะเลตะขาบทะเลก็ขนส่งไปอย่างรวดเร็ว นะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครบกระบวนการเลยตั้งแต่โรงงานผลิต ก็ของคนไทย นะการขนส่งก็ของคนไทยรถจริงของไทยตะขาบทะเลก็ของคนไทยนี่ไปส่งไปทั่วโลกเลยเป็นอย่างนั้น การส่งไปทั่วโลกก็ เฉพาะของจำเป็นอ่ะแต่ส่วนมากคนไทยไปลงทุนก็อยู่ตรงนั้นอ่ะแทบจะไม่ได้ใช้การขนส่งสักเท่าไหร่ นะเพราะการขนส่งเรือใหญ่ๆก็จะลดบทบาทลงแล้วเราไปแย่งแชร์ตลาดด้วยกันมีตะขาบทะเลอีกก็ยิ่งโอ้เขายิ่งแย่ไปใหญ่เลย <laughs> เราจะเป็นเจ้าขนส่ง ของโลกเลยเพราะใช้ตะขาบทะเลเนี่ยอันเนี้ย ขอเชิญคุณสมพงษ์นะผมจำนามสกุลไม่ได้ เนี่ยคนไทยที่รู้ตัวว่ามีความสำคัญกับประเทศชาติงานที่ทำอยู่เนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศชาติแต่ว่าไปทำนอกลู่นอกทางไม่ได้เพราะว่า บางทีกฎหมายอยู่ในหน่วยงานที่มันออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ท่านเสนอตัวมาเลย เสนอตัวมาเลยออกเตรียมออกเลยมาที่นี่โอ้ได้ค่าตัวตั้ง800 ล้าน <laughs> ท่านอยู่เป็นข้าราชการอยู่นั้นไม่มีทางได้800 ล้านถูกไหม มาที่นี่เลยมาทำที่นี่ โอ้เห็นไหม800 ล้าน นะค่าตัวนะ คือค่าตัวที่จะเป็นอย่างนี้ 1,000 ล้าน800 ล้าน600 ล้าน400 ล้านขั้นต่ำ400 ล้าน ในผู้ชาย100ผู้หญิง100เนี่ยที่มาเป็น ทีมของ10ปฏิวัติเนี่ยนะท่านได้800 400ถึง800ก็ไปแบ่งกัน มันก็ต้องมีระดับชั้นใช่ไหม ไปแบ่งกัน รีบมาแล้วกันนะ ใครที่ไม่เก่งแต่รู้ว่ามีคนเก่งก็รีบไปบอกเขาเขาจะได้มาตื่นตัวได้ดูงานแอดทางแต่จะได้เกิดปัญญาจะมีช่องทางจะได้ร่วมกันสร้างชาติไทยมหาอำนาจกันสักทีเอานะขอเชิญนะครับเอาละคลิปนี้ ก็มีเท่านี้ประกาศรายชื่อแล้วท่านที่มีรายชื่อรีบมาด่วนนะ ท่านที่มีรายชื่อนะรีบมาด่วน มาตั้งทีม10 คนนั้นอ่ะเป็น เป็นคณะกรรมการพรรคบ้านพรรคสมุทรที่เป็นบ้านคือพรรคบ้านนั่นเองท่านคือคณะกรรมการพรรคแล้วก็เป็นขบวนกู้ชาติพระจักรสองด้วยเป็นขบวนกู้ชาติพระสองอะแล้วเวลารวบรวมได้40 ล้านใบแล้วก็ต้องไป ประกาศ เป็นกฎหมายความมั่นคงแล้วตัวท่านก็จะกลายเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลเต็มตรงนั้นแหละตรงที่ไปประกาศ เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะทีนี้กระบวนการที่จะไปประกาศเนี่ยก็ต้อง มาที่จันทบุรี เพราะที่นี่ใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากนะก็ต้องมาที่จันทบุรีมาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากจันทบุรี มาตั้งวอลลุ่มที่นี่ ท่านไม่ต้องมาทุกวันไม่ต้องอยู่ก็ได้เปิดออนไลน์คุยกันก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องมาสัก ต้องมาบ้างอ่ะมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์มาอยู่มาดูนะขบวนกู้ชาติพระจักรสองเนี่ยวอลลุ่มอยู่ที่นี่ผมก็ต้องเคลื่อนย้ายไป ปักหลักอยู่ที่นั่นเหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้จะมีเม็ดเงินไปได้ก็ต้องขายประกาศขาย ของขวัญที่ปไตยอ่ะที่ทุกคนต้องจ่ายคนละ 1,000 อ่ะทีนี้มันจะข้อมูลจะไปถึงประชาชนให้รู้เรื่องได้อย่างไร ก็อยู่ที่สื่อทั้งหลายจะนำไปเสนอ ทีนี้สื่อที่นี่ผมประกาศรับสื่อ10สถานีเลยนะ เพื่ออธิบายว่าไอ้10ทีมเนี่ยจะทำงานอะไรทำงานไปถึงไหนแล้วนั่นเพราะนั้นจะมี10สถานี เพื่ออธิบายว่า10ทีมทำงานอะไร แต่ละ10ทีมแต่ละทีมมันมีเป้าหมายคนละแบบไง เพราะนั้นอธิบายแล้วประชาชนอยากรู้ว่าไอ้10ทีมมันทำงานถึงไหนคืบหน้าถึงไหนแล้ว อยากเห็นไทม์ไลน์ไปถึงไหนแล้วมีอะไรเป้าหมายอะไรเนี่ยประชาชนอยากรู้นี้ความก้าวหน้านี้ นะเพราะฉะนั้นเชิญทุกช่อง ที่ท่านรู้สึกว่าอยู่ที่นั่น อึดอัดครับข้องใจมาที่นี่เลยครับมาตั้งสถานีใหม่ที่นี่เลยนะ มาที่นี่ที่นี่มีเงินแต่เงินมาที่หลังนะท่านตั้งหัวจิตหัวใจเอาทีมงานมาก่อน พูดง่ายเหมือนท่านทำงานท่านลงทุนก่อนนะลงทุนก่อน แล้วเงินมาทีหลังเอาหัวจิตหัวใจมาก่อนแล้วก็ลงทุนก่อนประกาศตัวเป็นสถานี10สถานี ขบวนกู้ชาติตักสองเนี่ยมาร่วมเลยมาเลยครับเชิญครับ10สถานีนะเอาละ เมื่อมี10สถานีแล้วก็ คนที่มีรายชื่อก็มานะฮะ มาแล้วก็ ส่วนคนที่ตามมาอีกผู้ชายร้อยผู้หญิงร้อยก็รีบมาด่วนมานะ ทั้งหมดนี้ก็จะทำหน้าที่รวบรวมใบแสดงเจตจำนงนะ ทีนี้ตำบลละทีนี้ก็จะพูดถึงตำบลละทีนี้ตำบลก็จะต้องไป แต่ละตำบลต้องตื่นตัวกันแล้วทุกๆตำบลต้องตื่นตัวแล้วว่าเฮ้ย ผู้หญิง5ผู้ชาย5เป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ผู้หญิงปัญจวัคคีย์ทั้ง5ผู้ชายรวมแล้ว10คนนะ10คนนี้ก็เหมือน10ทีมเนี่ยคอยรับลูกจาก10ทีม10ทีมเนี่ยที่เอ่ยชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยส่วนตำบลก็คอยรับลูกไงคอยรับลูกประสานต่อทำงานต่อนะทีนี้ องค์การตำบลมหาอำนาจเนี่ย นอกจากมี10คนแล้วก็ยังมีทหารอีกทหาร นะทหาร เรียกทหารไซเบอร์เป็นทหารของประชาชนนะประชาชนจะมีทหารของประชาชนเองนะทหารไซเบอร์ ก็มีทหารของกองทัพไทยมาร่วมด้วยนะ ก็จะ ทหารกองทัพไทยก็ต้องส่งคนมาตำบลละ4คนนะ เรามีอยู่ 7,000 ตำบลนะ7 4 28อะไรมันเพียงพออยู่แล้วทหารส่งมาได้อยู่แล้ว ตำบลละ4คนเป็นผู้มีอาวุธนะ มีอาวุธตำบลนึงมีทหาร4คนมีอาวุธมีหัวหน้า1ลูกน้อง3นะหมุนเวียนกัน เวลามีเหตุอะไรเนี่ยทุกตำบลจะเรียกตำบลใกล้เคียงกันเพราะนั้นจาก3คนระดมไอ้รอบๆอีก4มันก็เป็น4ใช่ไหมก็เป็น5กับตัวเองเป็น5 3 5 15 15คนเนี่ยมีอาวุธสามารถจัดการเหตุการณ์ในตำบลนั้นได้เลย ถ้าไม่พอก็เรียกตำบลข้างๆมาอีกระดมมาอีกได้มัน นะเพิ่มได้เป็น20 30 40 50คนได้เลยเพราะนั้นจัดการเอาอยู่ จัดการเอาอยู่นี่คือทหารตำบลละ4นายประจำ กองทัพไทยต้องส่งมา ส่วนประชาชนก็จะมีกองทัพของประชาชนเหมือนกัน ทหารไซเบอร์ของประชาชนเหมือนกันก็รับสมัครทหารไซเบอร์ของประชาชนนะ ก็ ตำบลละ ทหารไซเบอร์ก็คือ ใน10คนเนี่ยก็จะมีทหารไซเบอร์คอย support คอยดูแลคอยต่อยอดคอย พัฒนา ให้มันเคลื่อนที่ไปทหารไซเบอร์ก็อาจจะ คือแต่ละทีมก็จะมีทีมมีทีมเหมือนกันของตำบลนั้นทีมหนึ่ง อาจจะ5หรือไม่เกิน10คนน่าจะอย่างนั้นนะไม่เกิน10คน ไม่เกิน10คนมันก็ประมาณ100อาตีว่า ถ้าไม่เกิน10ก็เป็น100นะ100บวกกับอีก10คนก็เป็น110เป็น110เป็นอย่างนี้นะ110ตำบลก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงานอยู่110คน ที่จะ ทีมหนึ่งคอย ตำบลหนึ่งจะมี เจ้าหน้าที่10คนที่จะไปติดต่อปฏิสัมพันธ์กับประชาชนแล้วก็ผลักดันทำให้เกิด ใน10ปฏิวัติมีอะไรซึ่งแบ่งเป็น4กระทรวงนะ4กระทรวงก็ดูแลอย่างเงี้ยหมุนเวียนกัน เพราะเพียงพอผมว่าเพียงพอนะ เพราะนั้นก็เชิญทุกท่าน ตื่นตัวด่วนนะ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ได้คนละแสนแล้วส่วนทหารที่มาก็ คนละ ครึ่งคนละ50,000นะ10คนก็500,000ละ500,000นี่หนึ่งปฏิวัตินะ500,000ทีนี้มี10ก็โอ้ละ5 ล้าน มี10 500,000นะก็เป็น5 ล้านถูกไหมฮะ ตำบลหนึ่ง5 ล้านที่ต้องจ่าย ค่าตัว นะเป็นแบบนี้นะ มันจึงจะ มีประสิทธิภาพสูงเป็นแบบนี้นะประเทศพร้อมเดินทันทีเลยเจ้าหน้าที่ก็มีตั้งหมูตั้งร้อยตำบลมีเจ้าหน้าที่100 คนนะ พร้อม ไปคุยไปพูดคุยไปผลักดันไปทำให้เกิด นะเป็นแบบนี้ถ้ามีเหตุร้ายทหารดูแลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น องค์การตำรวจนาจึง พร้อมทำงานได้เลย นะพร้อมทำงานได้เลย การไซเบอร์มีหลายประเภทนะ มีตั้ง10แนวแต่ละคนก็จะดูแลกระทรวงต่างๆก็จะมีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน คนในตำบลก็มาสมัครแล้วกันนะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถามว่าไปซับซ้อนกับของหน่วยงานรัฐไหม ก็เรียกว่าต้องค่อยๆปรับนะ เพราะเราเป็นมาตรฐานใหม่ส่วนหน่วยงานรัฐที่เป็นอยู่ราชการปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องค่อยๆปรับตัว นะค่อยปรับตัวนะ ค่อยๆลดลงมาเป็นอันนี้ใหม่อันนี้ค่อยโตขึ้น อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะไปคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่า โครงสร้าง อันใหม่เป็นแบบนี้ที่ผมฉายท่านเห็นเป็นแบบนี้นะเห็นภาพแล้วนะครับเอาละคลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ ท่านได้ชื่อแล้วนะท่านที่มีชื่อก็เชิญครับแสดงตัวแสดงตน นะท่านที่ยังไม่มีชื่อ ผู้ชายร้อยผู้หญิงร้อยยังไม่มีชื่อรีบมาสมัครด่วน รีบมาสมัครเลยนะครับ ผมแอดธรรมดายินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ